สบายดี
บายดีถูกลูกอ่ะ
จ้าสบายดี
เออสบายดียูริหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
ว่าบ่เป็นเด้ออยู่
ยูริยูริ
อยู่นี่สบายดีลูกล่ะ
บายดีลูก
สบายดีลูกล่ะเร็วๆ
ป้าปนหนักมวย พันแหงคืบหนาบัดนี้โอ้ย
นี่เรื่องออกมาในขยะมันร้านเห็ด
เออเออเออ ยูริ อ่ายูริน่ะใหญ่กว่าหนึ่งอีกมายืนผีด้วยลูก มายืนผีอยู่ อ่ะเท่าหนึ่ง อ่ะเท่าหนึ่งเอ้ย ยูริเอาอย่ามามาสิถาม ยูริ ยูริ
บักบัก
โอ้ย
มาได้วัด
เอาป้าสิถามน้องหนึ่งไปยังหวัดลูก
ป้าป้า
ฮะ
บักหนึ่งใบกัดจะดูจะดู
ฮัลโหล
โอ้บักหนึ่งไปกราบสาธุสาธุ
เออ
ว่า
โดยสิลูก
ด้วย
โอ้บักหนึ่งไปกราบอยู่วัด ไปกับไผลูก
ไปกับพี่เม
คอยมาแต่
ย์
ไปกับแม่ไล่ไปกับไผแน่เอาว่าว่าบุ
เห็ดไฟ อันน่ะไฟกับสังคม
ไป
ไปเฮ็ด
อยู่เพื่อนด้วยระดา
ไปกับน้อง
อันบริษัทนั่นเด้แม่ซี่เขาเขามาเฮ็ด
อืม
อยากคอยมาเฮ็ด
เกือบรุด
เกือบรูด
ด้วยนี่ก็บอกเกือบรุดดอก
เฮ้ย
แม่ก็เลยสิเขาเมื่อไปทำเขาทำแม่เขาแม่บอกเสเป็นบ่เฮ็ดบ่
ว่าเป็นแท้
เออแบบอันบริษัทเขามาเฮ็ด
ๆคนเห็ดหลายอยู่บ่
ลายลายลายไปเลย
ไผกะเห็ดบ่
อืม
เขาเสียรายเดือนน่ะ <laughs>
มันเป็นบริษัทก็เฮ็ดนั่นแล้วแม่จานเฮ็ดสี่หัว
อืม เห็ดน่ะดี
เออ
อืม
มันเฮ็ดเป็นบริษัทอันนี้มันเป็นบริษัท
อืม
มันบ่แม่นว่าคือเขาทำแม่เฮ็ด
อืม อืม อืมใส่ใส่ใส่ยูริยูริ
นี่ก็
ไปยูริไปผู้ งั้นสิกินหยัง
เฮ้ยมาเป็นซีปลายมันหักแก่เฮ้ยเอ็งต่อยลงมามีแต่เลือกไล่ซ้ำหมาคนนี้
ฮะป้าตาสั่งเลยเลย อ่ะ ไปตาสั่งเดี๋ยวจะเป็นอ้วนเนี่ยใหญ่ ไปลูกไป ใส่เกิบ ไป
ซ้อมปานน่ะเอิ้นกันอยากคู่เฮิงแล้ว
ไปตาแพง ยูริ
เอาแล่นลูกหลานแล่น
ยูริหนึ่งไปแล่นแล่น
แล่นตากแดดมันบ่สบาย
แล่นป้าสิซื้อขนมซื้อนมให้กินนี่แล่น ป้าสั่งเด้อ <laughs> ลูกเกียรทอง <laughs> โอ้ยโอ้ยหึนเด้อขั้นแขวเด้อสำนักมวย โอ้ย ขั้นแขวเด้อสำนักมวยพูด เอาเงินลุงแม็กทิวซื้อขนมให้หลาน ใส่ลูกเอาเอาหยังบางครั้งจะเอาหยังไป เอาหยัง ไป โอ้ยสั่งเด้ใส่เอาหยัง
ดาดาบังแม่ในได้บายบายเด้อ
เออบ่ไปปะเอาสิเอาหยังเลือกเอา
เอา
เอาขนมบ่ลูกพี่พี่ขนมอยู่พี่อยู่ลิ ตาซักยังวะโอเค ลูกเจ๊ทอง
อยากกิน
เอาตัวใดลูก
นี่
บ่มันบ่สบายแม่ไล่ว่าเอาแนวบ่หวานเอานมบ่ลูก
เอานม
อืม เอานมบ่
เอานม
เอานมเอาไปเอา
เออเนี่ย นมน่ะ
นมเปรี้ยวบ่ลูก เออ
อาดีดีน้ำเดดู
นี่บ่ลูกนี่บ่
นี่
นี่บ่
นี่
โอ้ น้องยูริได้ลูก
ฮะ เอาให้น้องดูดีแน่
ยูริเอาตัวไหน นี่บ่ลูก
น้องดักเอาหลอดมันเนี่ย
เอาหลอดบ่
ดักเอาหลอดนม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาหลอดให้ยูริน้ำเอาหลอดให้น้องหนึ่งน้ำเอาลูกอะ
ตัว
ไปบ่บ่เมื่อให้แม่ใหญ่เจาะไปบ่พาเจาะ ฮะ
หมอหนึ่งบ่เกิดก่อนนะ
เออคันแขวเด้อคันแขวปักยูริ <laughs> ไป ไปบ่พาเจาะเมื่อให้แม่ใหญ่เจาะลูก เอานมผลกล่องใช้มาขอบใจป้าก่อน
กดได้
เอาน้องยูริขอบใจป้าก่อน
กดได้
เออโทษได้นมผลกล่องก็คัดเขียวเฮ้ย
เกือบ
ทีมเกิบ ลืมเกิบ เออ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  ป้าสำนักมวย เฮาหลูหึนเด้ ว่าน้องหนึ่งหมุดตุดมาแล้วบ่ได้ถอดยุลิ
อีอ้าวนี่ก็
เพิ่นเอาอันน่ะ เอานมคือกัน <coughs> บ่ว่าอันนี้
เราบ่เป็น
แม่
เออ
ได้เด้
เคยกินอยู่ว่านมสมบ่เป็นหยังเนาะ
ได้แต่มิ กินค่ะมันเคยกิน
ฮะ
แม่ได้ได้บ้ามา
ฮะ
ไม่น่ได้
แม่นเมื่อปลาล่ะบ่
เห็นเขาเห็ดแต่ว่าบ่ลุกเผาเขาสิลุกเผานี่ค่ะลุกมันลุกเนื้อ
แม่ได้เลย
ใช้ใช้ลูกใช้
แม่จะไล่ไปทางใดเลยเห็นถือหมากไป
ยูริยูริ
มาพี่
มาพี่ลูก
ตัว
อุ้ยมามาเจาะให้มามาป้าเจาะให้มาลูกมา
โอ้
มา
เออกำลังประวัติมาเลยจังหวัดเพชรประกันสังคม ขนาดจากเก็บไว้กว่าสันใส่กระปุกอ่อนชิ้นไว้ว่าสัน
อ่าแซ่บบ่ลูก
เดือนละสิบพันสิบพัน
แซ่บบ่
มาจะตายได้หลายกว่าหันว่าสัน
แซ่บบ่
ผมก็เห็ดจามหัวสีหัวก็ยังเห็ดเอื่อยเลยว่าเห็ดไปลองหมึงเลยว่าขาดมันสิเสียถิ่นมันเสียซะตัวได้ฉะนั้นเห็ดคือแบบคือหอยจอยเห็ดเลย อืม อืม คือว่าเจ้าเห็ดเห็ดหยังว่าสัน
เออ
พระสิพ่อเจ้าว่าสัน
<laughs>
ยาหมู่น่ะเฮ็ด เขาแถวบ้านเขาหลังเฮ็ดเซลล์บ่มีแต่ในเฮือนเขาอีเมน่ะบ่เฮ็ดบ่ให้เฮ็ดแม่ซี่ว่าบ่ให้เฮ็ดบ่เฮ็ดแล้วก็ยา เอื้อยว่ามันอยาก
ให้ขอบใจป้าเมาดูแซ่บบ่
เฮ็ดบริษัทว่าซั่นเป็นบริษัทเขาเฮ็ดจนเขาก็เปลี่ยนใหม่ว่าซั่นเขาเปลี่ยนใหม่ก็
ขอบใจเอฟซี
กับใจเอฟซี
ซื่อๆ
อ่าไซยูริขอบใจ เอฟ ซี ลูก ขอบใจ เอฟ ซี เด้อ
กับใจเอฟซีเด้อ
ขอบใจลุงเด้อ
กับใจดวงเด้อ
อืม พูดมีความสุข
เจ้าเห็นเขาเฮ็ดอยากรวยก็เลยรวยนำเขาเห็นบอกเขาขามาเจ้าก็อยากมีนำเขาพายไปขาย
ยกโป้ยกโป้ <laughs>
นุ่มนุ่มหน่อยวะ
เจ้าเบิ่งลูกเจ๊ทองดูสมัยใหญ่แท้ ห้าวอีหยังนี่ <laughs> ไอ้บุตุดอยู่
แม่ปักกินนุ่มหน่อย
เอ็งเมื่อเพื่อนเอ็งจะโทรหาเฮ้ยเอ็งจะเอาหำเมื่อนอนขึ้นรถเลย
เออขอบใจป้าเมาแล้วลูก
อะไรเมื่อเพื่อนเอ็งโทรหาโต
ใจละลายเด้อ
โอ้ย
บักมึงบักมึงกันกอบไปดู
เอ้ยบักหนึ่งก็ขอบใจลุงมึงดู
ขอบใจแล้วลูกหล่ะ
ตัดผมนะลูกเด้อ ผมเท่าหนึ่งยาว
บักมึงก็กอบได้ดู
ตัด
ผมเท่าหนึ่งยาวตัดนะลูก
นะขอบใจลูกนะบ่
ตัดเหียนเหียนคือยุรินี่ลูก
อืม
โดยสิ
ตัดเด้อผมบักหามยาวแหละทั้งหนาน่ะ
ตัดแล้ว
ตัดเด้อลูกเด้อ ยังคือเป็นตาตีแท้ อุ้ยกระโพด
บ่แซ่บบ่ลูกบ่
แจก
เจ้าแล้วเจ้าคอยว่ามีเงินซื้ออัน
เออ
โอ้ยอัน
รถไฟฟ้าอันคอยจะไปเอาเขามาบ้านคอยบอกเขามา
อ๋อ
ก่อนแบบมันตายแล้วเขาบ่มีคอย
จังว่าบ่ได้สู่เขามาน่ะ
สุกใส่รถเข็น ว้ายไปแล้วก็สุกใส่รถเข็นเขาก็เมื่อยอู้เขาก็เมื่อย
ป้า เขาเห็นอยู่แม่เพิ่นเอาโลกมือน่ะป้ายุริบ่เห็นแต่หึงจะมาเป็นตาตีแท้
มันบ่มีรถบ่มี
ตาสั่งเด้ว่ะ
ก้อนแบตรถหมดอันไฟฟ้า
บายมึงดูกระโตมันนั่นเย็นสวยๆอยู่
อืม อุ้ย
อันนี้นะบ่สบายขึ้น
บ่สำบายแล้วจังบ่ให้กินขนมเอานมบ่พากันหุ่มไปเอานม
จักหน่อยแต้นตอดมื้อน่ะออกไปน่ะ อันผึ่งมาผึ่งมาจับหูแล้วผึ่งมาบายเลยมันตอด
ตอดมือเพิ่น
อันน่ะให้ป้า
ใช้ลูกใช้
จนบาดได้
เลือด
เลือดบ่ลูก
ตอดกัน
อืม
ใช้ใช้ใช้
เลือดออก
เพิ่น
หมาให้ป้าเบิ่ง
เพิ่นไปในร้านบางลือนะ
นี่
เออเจ็บบ่ลูก
เจ็บ
เจ็บแห้งบ่
เจ็บโดด
เมื่อคืนนี่จักอีหยังอีกตอดไปอาบน้ำน่ะ
นี่แต่แนวตอด
นั่นแหละต่อ
ยัดอันไม่เงาะเดี๋ยวคืน
เดี๋ยว
มันมันไก่
งอนกับตาสั่งตาสั่ง
ฟังมันก่อน
มึงมึงดูมันหามันไก่
โอ้มันไก่อันนี้ว่าโอเป็นเกินอันนี้นะ
อันนี้นะบ่บ่เป็น
มันไก่ ว่าบ่เป็นตาสั่งแต่แต่
ติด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 เออ
เพิ่นว่า
ติดติดแต่โนโนโน
เออ เออ
โน
โอ
เออโนโน
้ ยว่าบ่เป็นบ่ลูก
อ่า บอกว่าเป็นมีแต่ได้แต่
บางครั้งในจักปีแหละลูกคือว่าบ่เป็น
สองบอกแม่
โอ้ย
ป้าไม่รู้
บักหามสองปีเลย
อันนี้ก็ อันนี้สองปีไปอันนี้
บางยังก็จะไป
บักหนึ่งมันเว้าเป็นเกินบักหนึ่งนั่น
อยู่ดินะยังว่าบ่เป็นเบิ่งเบิ่งแม่เอาให้ลูกหล่ะ
เออบักหนึ่งก็ขอบใจลุงแล้วขอบใจป้าแล้วบ่ลูกบ่ขอบใจ เอฟ ซี แล้วบ่
ก็ไปเดียว
อ๋อแซ่บบ่บักหนึ่งได้กินนม
แค่บางบางกับนม
โอ้แซ่บบ่ลูกบ่
เดียว
โอ้ยเจ็บแห้ง
เออ
มันเหี่ย
บ่
มันอันนั้นมันเย็นบ่ออกนะฮะ
เจ็บแห้งบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไม่ใช่บัตร
อืม บ่เฮาสิอันเสร็จดอก
พลาดได้ลูกพลาดได้ ไปเมื่อ
สบาย
จะกลับแล้ว
สบายดีพี่น้อง
จะกลับแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ยูริ
กลับกลับก่อนเด้อบ่บอก เอฟ ซี บักหลาเด้อ อ่ะบอก เอฟซี
เอาบอกป้าลุงน้องหนึ่งสิเมื่อหน้าก็เด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายยูริบ๊ายบายดู
บ๊ายบาย
ป่าลุง
เออบ๊ายบาย
บ๊ายบายส่งจูบพ่อ
บ๊ายบาย
เออ
เมื่อหน้าก็เด้อ
เออบ๊ายบายบ๊ายบายเอ
หน้าก็เด้อ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขั้นแขวเด้
อ
ขึ้น ขึ้น
อันหัวกับเป็นตาสั่งดอกหัวบักใหญ่งอนเป็นตาสั่งเด้อแท้
อืม
ขั้นแขวเด้ยูริเอ้ย
อย่าจับนะสิ
บ่เห็นตั้งดนตั้งนาน
อยาก
เดี๋ยวคุณเอาหิสตาร์ท
จัก
รถบ่อันคนขึ้นบ่ทันกะแลน
เอาบายบาย
รถคัน
บายบาย
บ๊ายบายป่าหน่อยเด้อเออ
บายบาย เออในคู่ในคู่ซัก มาส่งแม่ใหญ่ มาส่งแม่ใหญ่แม่ใหญ่นุกบ่สำบายไปหาหมอหักกมา
นี่ได้
บายบายเด้อ
เออ
โชคดีนะจ๊ะโชคดีโชคด
บ๊ายบายี บ๊ายบายแล้วเร็ว
โอ้ย <laughs> หัวโอ้ย โอ้ยแซวๆพี่น้องเอ้ยแซวๆกับลูกกับหลานสารพัด อืมสารพัดสารเพ เฮิงๆจังเห็นเธอหนึ่งยุริกะ บ่ได้มีเวลาออกไปเล่นน้ำอยู่บ้านน้อยพุ คุมบ้านเสาเขา อยู่ติดกันกับเพื่อนเสาเขาแหละ ขอบอกขอบใจเด้อขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาส้ม ตลอดมาเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พอกันคลิปหนาโชคดีมีความสุขทุกท่านทุกคน ขอบใจไอแม็กทิวเด้อที่ ฝากเงินมาปะไว้ให้ ซื้อให้ลูกให้หลานกินตามความเหมาะสมตามความสะดวก บุญคำน้ำสู้ได้เด้ออยู่เย็นเป็นสุขลำลำรวยๆเฮงๆปังๆสุขกายสุขใจ พอกันคลิปหนาเด้อบ๊ายบาย